น้ำหนักตอนนี้จากตอนแรก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะคะ ตอนนี้เหลือ ค่ะทุกคน วันนี้พบกับ Fatty Diet Vlog อี พี ที่ สี่ นะคะทุกคน วันนี้ป้าก็ทำ challenge ของ Gigi Hadid นะคะ หรือว่านางแบบ Victoria's Secret ชื่อดังของเรานั่นเอง ตรงนี้เลย อันนี้ป้าจะทำแบบป้าจะกินของ Gigi Hadid ประมาณ สาม วันนะคะ อยากรู้ว่าแค่ สาม วันนั้นน้ำหนักจะลงไปมากขนาดไหนนะ งั้นก็เดี๋ยวป้าขอเตรียมตัวไปทำกับข้าวกินก่อนนะคะ ในวันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันเลย บ๊ายบาย วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะเป็นขนมปังโฮลวีตแบบละเอียดนะ แบบนี้ ซื้อได้ที่เซเว่นเลยทุกคน และนี่ใช้ในการปิ้งขนมปังของเรา นี่ไปใช้เป็นเนยสูตร less fat นะคะ แบบไขมันต่ำมากๆ ยี่ห้อ Flora นะคะ นี่ อันนี้ไปซื้อที่ Foodland ใช่ใช่ ถ้าใครแบบดู diet vlog ของเราวันแรกนะคะ ก็จะรู้ว่าไปซื้อที่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า มื้อเช้าของ Gigi Hadid นะคะ นางก็จะกินเป็นขนมปังปิ้ง เป็นไข่ ไข่ว่าไข่ไข่คนเออ แล้วก็แบบเป็นเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นิดๆหน่อยๆ นี่ก็จะทำแค่นี้พอในมื้อเช้า แต่ว่าตอนนี้ก็คือประมาณเวลา <laughs> หกโมงเย็น แต่มันคือมื้อเช้าของวันนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตื่นเวลานี้เราก็เลยต้องกินตอนนี้นะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปขอไปทำแป๊บนึง อันนี้เราทำเผื่อเพื่อนด้วยนะคะทุกคน อืม
ปลาเย็นนี้มีไข่ต้มกับขนมปัง
จริงเหรอ ไม่ได้นะ
แม่แม่ต้มไข่
ใช่ อยู่ในตู้เย็นอะ เออ
เนี่ย
ทำไม
ปายนะคะ ชอบไม่เอาของเข้าตู้เย็น
มันลืมอ่ะ
ไอจะแจ้ง
แกล้งใครแกล้ง
แม่
ดีดีแกล้งเลย
แม่อุ้ยมีสับปะรดด้วย
ของใครของของใคร อืม คนคะตอนนี้เราก็กินขนมปังกับเนื้อไปแล้วนะคะ เป็นมื้อเช้าของเราในเวลาหกโมงเย็น
ว้าว
ไม่เดี๋ยวมื้อว่างเราก็จะกินเป็น ผลไม้
ว้าว
นี่เรามีฝรั่งชมพู่และองุ่นนะคะ เดี๋ยวปั๊บ
แอร์เป็นคนตอก
เออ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 โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวปายต้องทำงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนกลางคืนปายจะกินอะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่าสูตรของ Gigi Hadid ก็คือนางจะกินมื้อเช้าเป็น เบคอนขนมปังไม่ก็กาแฟแล้วก็มื้อกลางวันจะเป็นอ่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ว่าแฮมเบอร์เกอร์ปายขอตัดออกไปนะคะ เพราะว่าสำหรับปายอาจจะยังแบบไม่โอเคใน มื้อนี้ก็เลยตัดออกไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะกินอย่างอื่นแทนนะโอเคงั้นเดี๋ยวปายขอแบบตัวไปทำงานก่อนนะคะแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของ Fatty Diet Vlog นะคะ ก็เป็น challenge ของ Gigi Hadid นั่นเองเช่นเคย มื้อเช้าของเราก็เป็น แบบเดิมเลยอ่ะ ก็ต้องกินนะคะเพราะว่าก็อร่อยแหละกินได้ มันชิวๆนะ วันนี้ปาก็เพิ่มเป็นในนี้ด้วยน้ำส้มนะคะ เพราะว่า Gigi Hadid น่ะนางกินน้ำตอนเช้าเป็นน้ำส้มหรือว่ากาแฟนั่นเองนะคะ นี่ให้ดู งั้นไปขออนุญาตไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวปายก็ทานข้าวเช้าเสร็จเดี๋ยวปายก็จะไปทำงานต่อแหละ เจอกันในมื้อต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม สิบห้านะคะ นี่เราก็เพิ่งแบบปั่นงานเสร็จเนาะแล้วแบบนี่สั่งหิวอะกินสั่งผลไม้มากินอืมวันนี้เราเป็นเอ้กินเป็นเคนตาลูปนะ อืมแบบช่วงเย็นปลาแบบไม่อยากกินข้าวแล้วก็กินแค่นี้พอแล้วกัน เพราะว่า Gigi Hadid ที่ตักบอกไปวันแรกคือแบบนางกินมื้อกลางวันคือแบบเป็นเบอร์เกอร์เลย ซึ่งปายบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับปายมันก็แคลเยอะสำหรับเราแล้วก็เออตัดไปดีกว่า อืม กินแค่นี้พอนะคะ มื้อเย็นแล้วก็ไม่กินแล้วพอแล้ว งั้นไปขออนุญาตดูหนังต่อนะคะทุกคน นี่หนังเรื่องโปรดปะ บุพเพสันนิวาส <laughs> ดูแบบทุกวันจริงๆอ่ะ ดูทุกวันจำบทได้แล้วจนเพื่อนบ่นหมดแล้วอ่ะ โอเค งั้นขอไปไปดูหนังก่อนนะทุกคน เจอกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามจะตีสี่แล้วนะคะ วันนี้ปายก็เพิ่งแบบ ทำงานไปนิดนึงไม่ไหวแล้วก็แบบง่วงเพราะว่าปายตื่นตั้งแต่แบบแปดโมงครึ่งเลยเพราะมีสอนนักเรียน ไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว เย้ เย้ฉันได้กินปกติสักที เบื่อขนมปังแล้วเอาจริงๆ แต่แบบว่าพอกินประมาณเนี่ยมันก็แบบ รู้สึกแบบโล่งๆท้องนะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง คือไปตื่นมาเรียนนะคะ แล้วก็แบบตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆแหละ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำข้าวเช้าเป็นขนมปังกับเนื้อแบบเดิมนะคะ เพราะว่าจีจี้กินแบบนั้น แต่ว่าคราวนี้ขนมปังเรา หมด อืม แล้วก็ต้องลงไปซื้อนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวไปขออนุญาตลงไปซื้อขนมปังที่เซเว่นก่อนนะคะ บ๊ายบาย งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า ไปกินก็ทำอะไรต่อในวันหนึ่งนะ ไป เสร็จแล้วค่ะทุกคน มื้อสุดท้ายของ Challenge Gigi Hadid นะคะ Fatty Diet Vlog นี่เราแอบใส่น้ำจิ้มซุกี้แบบสูตรคีโตเข้าไปนะแบบมันกินไอ้นี่อย่างเดียวแล้วไม่เลี่ยนๆนะป้าก็เลยใส่เข้าไปด้วย นิดหน่อยพอนะคะทุกคน ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำ challenge Fatty Diet Vlog ของ Gigi Hadid เสร็จแล้วนะคะ เย้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแบบปลาน้ำหนักลงไหม จากประมาณแปดสิบโลนะคะในแค่สามวัน ไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาก็ทำ challenge Fatty Diet Vlog ของ Gigi Hadid เสร็จแล้วนะคะ เสร็จไปเมื่อวานเลยเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นว่าปลาลงไปข้างล่างนะคะฝนตกหนักมาก เมื่อกี้ปาก็ลงไปชั่งน้ำหนักแล้ว น้ำหนักตอนนี้จากตอนแรก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า นะคะ ตอนนี้เหลือ เหลือ เจ็ดสิบเก้า เท่าเดิมค่ะทุกคน มันไม่ลดเลย ไม่เพราะด้วยแบบไปไม่ได้ออกกำลังกายแหละแบบกินแบบอย่างเดียวแค่สามวันอะไม่ได้ออกกำลังกายมันก็เลยแบบ น่าจะแบบอยู่แค่นั้น อืม ยังไงก็ไปขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ งั้นเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าต่อไปเป็นอะไรยังไง ก็ติดตามรอกันได้เลยนะคะ ติดตาม Fatty Party ด้วยนะคะอย่างนี้เลย ค่ะตอนนี้ขนมกล้วยของเรากลับมาแล้วนะคะในล็อตที่สองถ้าใครที่อยากสั่งเพิ่มหรือแบบรอบที่แล้วไม่ได้สั่งอดมาสั่งล็อตนี้ได้นะคะ ยังไงก็มาสั่งกันเยอะๆนะ มีแค่ห้าสิบถุงเท่านั้นเอง ตอนนี้ปาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันในคอนเทนต์ต่อไป เย้